นั่นใช่ปีเตอร์แฟนเก่าหนูหรือเปล่า
นี่มันเข้ามาอยู่ที่หน้าบริษัทเราได้ยังไงเนี่ย ไม่เจอกันนาน นายนี่ยังกระจอกเหมือนเดิมเลยนะ น่าสงสารจัง ต้องทำงานสู้ชีวิตเพื่อเงินแค่ไม่กี่พัน
ยำจ้า ยำแซ่บๆอร่อยอร่อยจ้า
ยำครับยำยำเปิดแล้วนะครับ
รสเด็ดเลยจ้า
ยำแซ่บๆเลยนะครับแวะมาอุดหนุนกันได้นะครับอร่อยมากเลยนะครับยำไหมจ๊ะ
เออปีเตอร์
อืม
ได้ยินว่าจะมีคนมาเช่าตึกนี้แล้วนี่
อีกแล้วเหรอ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหลายคนอยู่นะสงสัยคงจะหมุนไม่ทันแหละมั้ง
ไม่รู้ว่าคนมาเช่าใหม่เขาจะเปิดกิจการอะไรเนาะ
อืมเดี๋ยวก็ได้รู้เองแหละเผลอๆเราอาจจะได้ลูกค้าประจำก็ได้นะลูกหมู
แบบนั้นก็ดีสิ อ่ะเอาไปลวกเดี๋ยวลูกค้ามาเอาแล้ว
จ้าคุณแฟน
อุ้ยตายยายวาแม่ลืมกุญแจเปิดบริษัทน่าจะอยู่ที่รถมั้งเนี่ย
อยู่นี่แล้วค่ะคุณแม่
เฮ้ยโล่งใจไปลูกแม่นี่รอบคอบที่สุด
ค่ะคุณแม่ ไปกันเถอะค่ะ
เอ๊ะยายวา
คะคุณแม่
นั่นใช่ปีเตอร์แฟนเก่าหนูหรือเปล่า
ใช่จริงด้วยค่ะคุณแม่ นี่มันเข้ามาอยู่ที่หน้าบริษัทเราได้ยังไงเนี่ย งั้นเราเข้าไปทักทายมันหน่อยดีกว่าค่ะคุณแม่
สี่สิบบาทจ้ะ
นี่ครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ครับ
โถโถโถปีเตอร์ ไม่เจอกันนาน นายนี่ยังกระจอกเหมือนเดิมเลยนะ
ว้า
ใครเหรอปีเตอร์เพื่อนเหรอ
อุ๊ย นี่แฟนใหม่นายเหรอ ดูเหมาะสมกันดีนะ อย่างกับปลาร้ากับหนอนเน่าอ่ะ
ว้าลูกพูดความจริงอย่างนี้เดี๋ยวมันก็รับไม่ได้หรอก
ว้าเลิกกันไปตั้งนานแล้วอย่าอาคติกันเลย
อ่ะอ่ะฉันเอาโหสิให้ก็ได้
นี่ปีเตอร์ทำไมเธอถึงได้ตกอับมาขายยำแบบนี้ล่ะต้องดูอย่างลูกสาวฉันนี่ เปิดบริษัทเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โต
และอาชีพของผมมาตกอับยังไงเหรอครับ
นั่นสิคะฉันเช่าที่ขายยำส่วนคุณก็เช่าตึกเปิดบริษัทมันต่างกันตรงไหนเหรอคะ
ต่างสิ ค่าเช่าเอ่ยลูกค้าเอ่ยต่างกันลิบลับ
สงสัยร้านของพวกเธอก็คงจะมีแต่พวกคนงานกระจอกกระจอกที่ชอบกินของข้างทางละมั้ง
ดูอย่างบริษัทฉันนี้ มีแต่พวกนักธุรกิจลูกค้าต่างชาติ แล้วก็พวกเจ้าสัวรวยๆ
เป็นยังไงล่ะ
จะอวดทำไมไม่ทราบคะ ก็คนทำมาหากินเหมือนกัน
ไม่เหมือนจ้าไม่เหมือน อย่ามั่นเนาะ
ไปกันเถอะลูก เข้าบริษัทตากแอร์เย็นๆกันดีกว่า
ค่ะคุณแม่ บ๊ายบายนะจ๊ะ
ช่างเขาเถอะลูกหมู เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอ
อุ๊ย นี่แค่บ่ายสาม พวกเราก็ได้กลับบ้านแล้วลูก
จริงค่ะคุณแม่ ไม่เหมือนบางคนต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำน่าสงสารจัง ต้องทำงานสู้ชีวิตเพื่อเงินแค่ไม่กี่พัน
<laughs> ต้นทุนต่ำก็อย่างนี้ล่ะลูก ไปกันเถอะจ้ะ กลับบ้านกัน
ค่ะ คุณแม่
เงินจะมากจะน้อย มันก็เงินไหม
เอาน่าอย่าสนใจเลยลูกหมู
ก็มันน่าหงุดหงิดนี่ปีเตอร์
วันนี้ขอแบบเผ็ดๆเลยนะคะแม่ค้า
ได้ค่ะคุณวัน รอสักครู่นะคะ
อ้าวคุณวัน สวัสดีค่ะ
อ้าวคุณจุ๋มคุณวา สวัสดีค่ะ
คุณวันกินร้านนี้ ระวังท้องเสียนะคะ
ไม่หรอกค่ะ ร้านนี้สะอาดแถมอร่อยด้วยนะคะ วันกินบ่อย แถมบอสยังชอบฝากวันซื้อด้วยนะคะ คุณจุ๋มลองทานดูก็ได้นะคะ วันแนะนำ
ไม่เป็นไรค่ะคุณวัน ขอบคุณนะคะ
ไปกันเถอะค่ะคุณแม่ คุณแม่คะ สิบห้าวันมานี้เรายังหาลูกค้ารายอื่นไม่ได้เลยนะคะ ยังดีนะคะเนี่ยที่ได้บริษัทคุณวันติดต่อมา ถ้าเราปิดดีลนี้สำเร็จ เราก็จะอยู่สบายเป็นเดือนๆเลยนะคะคุณแม่
งี้แหละลูก ทำบริษัทมันได้เงินก้อน แต่เราก็ต้องยอมรับความเสี่ยง
เสี่ยงแค่ไหนก็ยอมค่ะคุณแม่ ว่าชอบความสบายไม่อยากไปตรากตามขายยำแบบพวกมัน
ไม่ต้องกลัวหรอกลูก ชีวิตเราอยู่สูงกว่าพวกมันเยอะ คุณวันคะ นี่มันเลยกำหนดมาแล้วนะคะ ไหนว่าจะทำสัญญากันไงคะ
เออคุณจุ๋มคะ วันต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าบอสวันถูกดำเนินคดีจึงต้องปิดบริษัทอะค่ะ แล้วก็คงต้องยกเลิกคุณจุ๋มด้วยอะค่ะ
เอาได้ไงคะ แล้วบริษัทฉันล่ะ
วันก็ไม่รู้ค่ะ ตอนนี้วันยังเอาตัวเองไม่รอดเลยค่ะ แค่นี้นะคะคุณจุ๋ม
เดี๋ยวสิคุณวัน คุณวัน
คุณวันคะ
เฮ้ย ทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
คุณแม่คะ เราจะทำยังไงกันดีล่ะคะเนี่ย ถ้าเราไม่จ่ายค่าเช่าเขาภายในเย็นนี้ เราต้องขนของออกแล้วนะคะคุณแม่
แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงลูก เงินเก็บเราก็ไม่มีแล้ว คงต้องย้ายออกล่ะเฮ้ย
อ่ะ ฝากคืนเจ้าของตึกด้วย ไปกันเถอะค่ะคุณแม่ หนูหิวจังเลยค่ะคุณแม่ เราหาอะไรกินก่อนกลับกันได้ไหมคะ
ตอนนี้แม่มีเงินติดตัวอยู่แค่สองร้อยเองลูก แม่จะต้องเอาไว้เป็นค่าแท็กซี่กลับบ้าน
ค่ะคุณแม่
กินก่อนสิคะ ลองท้อง
ปีเตอร์ เธอ
รับไปเถอะ ผู้ฉันไม่คิดเงินหรอก
ฉันไม่กินหรอก เดี๋ยวพวกเธอวางยาฉัน
ผมจะวางยาคุณแม่กับวาทำไม เวลาเราเห็นคนอื่นตกที่นั่งลำบาก เราก็ต้องช่วยเหลือสิครับ
ใครลำบาก ฉันลำบากตรงไหน
คุณแม่คะ รับรับไปเถอะค่ะ พวกเราไม่มีทางเลือกแล้วนะคะ
ก็ได้ ขอบใจ
นี่ค่ะ
วา ชีวิตคนเรามันมีขึ้นมีลงนะ ฉันแค่อยากจะบอกเธอว่า อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาเลย
ใช่ พวกคุณอย่าดูถูกเม็ดเงินเล็กๆน้อยๆเลยค่ะ ต่อให้มันเป็นกำไรห้าบาทสิบบาท มันก็เป็นเงินค่ะ
อืม ฉันรู้แล้ว
ฉันขอโทษนะ ที่เคยทำไม่ดีกับพวกเธอ
ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนผิดพลาดกันได้ เริ่มต้นกันใหม่นะคะ
ได้ค่ะ คุณแม่
ขอบคุณมากนะ
อร่อยมากเลยนะครับคุณแม่
จ้า
ทานให้หมดนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน